ไอ้เจ้าเด็กบ้าไอ้
เฮ้ย
อ่ะกินซะซื้อของมาให้กินแล้ว ซื้อ
ไม่เอาอ่ะ
อย่าไปทำใจแข็งนะ
เฮ้ยของของคนที่ขโมยคนอื่นเขามาน่ะ ผมกินไม่ลงหรอก
เงินก็คือเงินไม่ต่างกันหรอก
ผู้ใหญ่ก็เป็นซะอย่างเงี้ยเด็กมันถึงได้ทำเรื่องไม่ดีได้อย่างหน้าตาเฉยอ่ะ
เด็กนี่ ทะลึ่งมองหน้าทำไมฮะ
โทรศัพท์มือถืออยู่นี่แน่นอนไม่ผิดแน่
ใช่แล้วไปเร็ว
ตกลง
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริงๆค่ะคุณตำรวจ
ครับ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 
ค่ะ
ครับครับ
อ๋อจักรยานไงคะ
จักรยานครับจักรยาน
ขอบคุณครับ
พันหกร้อยเยนคะ
ผมมีแบงค์หมื่นครับ
ถ้างั้นรอเงินทอนเดี๋ยวนะจ๊ะ
ได้ของมาแล้วแล้วคนซื้อล่ะ ถ้าเขากะ ท่าทางจะได้เงินดีสินะ แล้วจัดการไปถึงไหนแล้ว อ๋อ โอเค ที่คาเมเด้ปาร์คนะ เอาอีกแล้วเด็กบ้านี่
โอเคเลยใช่ไหม อ่าของตามสัญญา เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้สัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจฮะ อ่ะไม่เป็นไร ฮะมาจำเลย ไม่ผิดแน่นะมีผู้ชายที่พาเด็กลักษณะเหมือนอยู่มาถามทางไปคามิเน่ปาร์คอะ
ใครๆก็คิดแต่เรื่องตัวเองแล้วก็เรื่องเงินทั้งนั้น พ่อแม่พี่น้องก็ไม่มีใครเชื่อสักคน
การที่จะให้ใครเชื่อเราอ่ะ เราก็ต้องเชื่อมั่นตัวเองก่อนนะ
คำสอนของครูที่โรงเรียนก็พอจะเชื่อถือได้เหมือนกันดี
ด็อกเตอร์เป็นคนพูดไว้
ด็อกเตอร์เหรอ ด็อกเตอร์หรือคนเสียสติกันแน่
พวกโจรนั่นแหละเสียสติอ่ะ
ว่าไงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้
เฮ้ยหนีแล้วพวกคลาวมา
ยอ
ฮะ
ไปแล้วเซ่โถยชักช้าอยู่ได้แล้ว
ยอ
เร็วมาทางนี้
นี่เราต้องส่งเสียงก่อนทำไมเนี่ย
มาเลย
นี่
นี่แน่
โอ้
อึ๊บอึ๊บนี่เจ๋งเลยพี่เอาเลยไป
เฮ้ย โอ้ย อืม อ้าว
อึ๊บ
โอ้ย
ทีนึงนี่
เออ โอ้ โอ้โอ้โอ้
เร็วเพนเร็วเร็ว
โอ้ เออ เราเรา มาปิดเครื่องก่อน
เฮ้ไปก่อนนะเจ้าพวกคลาว
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อืม ฮะเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงที่คอพี่ครับให้ยิงมันโรคคอบวมอยู่
เฮ้ย
เราดาบเจ็ดดาวมา
ย่าแน่คราวนี้
เฮ้ยอย่าให้มันนะ โยนไปไกลๆเลยอะ
อะ
เร็วเข้า
โอ้ยแน่แม่มาเหรอ ไปเอามาดิ
ฮะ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 วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งครับ
เฮ้ยจังหวะนี้หนีแล้วไปเลย
วิ่งวิ่งวิ่งมันหนีมาทางนี้อ่ะอ่ะมันเคลื่อนมาทางนี้ด้วยโอ้มันเคลื่อนไกลเหลือเกินน่าจะไปแข่งโอลิมปิกเกมนะหรือเอเชียนเกมไม่ใช่
โอ้ย ไปดิ ก็ไป อืม อ้าว
ไม่น่าว่างเปล่า
โอ้โกรธโกรธลุยไปตามเด็กนั่นมา
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไสบ้ง อ่ะทางนี้นะอ่ะ
นี่มัน
ดาบเจ็ดดาวไง
อ๋อแก
ของสำคัญนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยมันมาแล้วไปเร็วเด้ไป
บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เหนื่อย
เลย
จะหยุดหรือไม่หยุด
แย่แล้วมันมาดักหน้าไว้
หมอน้อยแน่ส่งดาบม
หนีสิ
เฮ้ย
าไม่ส่งดาบมาหรอ
อุ้ย
เฮ้ยชอบหลัง
อืม อืมน้อยเออ
ไม่ไหวแล้ว
อย่าเพิ่งท้อถอยดิเราต้องสู้นะ
อุ้ยหล่น
จะอุ้ย
พลาด
เฮ้ยโถโดนเตะตกลงมาเฮ้ยนี่นะ
โอ้
ฮะ
โอ้ยรับด้วยโอ้ย
เฮ้ย
พี่กอ
แกคาสมาโก
หลบไปก่อน
อืม
หลบไปสิ มา
น้อย
เฮ้ย
นี่ควิด
จะขวิดเหรอ
อืม
เฮ้ยวัวบ้า
รู้จักฉันไหม
ตัวยังแมงป่องนี่
ฉันชื่อ โค
หืม
ละบือ
นี่ไง
โอ้ยอืมเออ
หนักไหมหนักไหมหนักไหม
เอ้ยหนักสิอุ้ย
หาขวิดเด้อขวิดเด้อโอ้ย
นี่ยันยัน
เร็วหนีเร็วเข้า
เออ
เร็ว
อยู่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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้เลยทางนี้นั่นนะ
ด็อกเตอร์ นี่ครับ
เร็ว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 มานี่มานี่
ไปค่ะด็อกเตอร์
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวขวิดเดี๋ยวโอ้
ขวิดสิขวิด
เข่าเข่าเข่า
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ
เข่าแบบนี้ต้องตีเข่า นี่เวียง
เฮ้ย
เวียงไปโอ้โหโอ้ย
อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
เอ้ย
โดนอีกแล้วอุ้ยโอ้ยทางนี้เจอทางนี้อีกอ่า
มาแล้ว เฮ้ย การเลย
อืม
ย่าย่า
อ่า อย่างนั้นหนูจัดการเลยอ่ะ
ย่า นี่แน่
เออเออเออ นี่เคาะเลยเนี่ยโอ้ย
ฮะโอ้ยสวยตายคักเลย
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
นี่นะอ้วนนักอ้วนนักเตะซะ
นี่โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้เจ็บอ่ะ
โอ้ยเจาะยาง
เฮ้ย
โอ้ยหลุมเหรอ บ้าหลุมผู้หญิง
อ่าจะจะจะนี่ดาบนะเฮ้ยขุนดาบนี่แน่นี่อุ้ยอ่าเขา
เฮ้ย
โอ้ยอู้เจ็บเนาะโอ้
นี่ชกหน้าหน่อย
โหโอ้
เฮ้ยดาบอ๋อสวอซอ
ฮึบ
เฮ้ย ไอ้ได้ดาบแล้ววิ่งเปรี้ยวเหอะ อ่ะ
นี่ดาบ
นะ
ได้ดาบเอาดาบไป
เป็นไงบ้างนี่
เฮ้ยด็อกเตอร์
เตอร์นี่
ด็อกเตอร์คะ
พี่โก
ฮะ
ควิด
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยจุก สกัดเอาไว้
เฮ้ยมานี่ มานี่
โว้
จิ๊บจอย
โว้ โว้
อ้าวโอ้ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
วิดงอย
ด็อกเตอร์ทำใจดีๆไว้นะคะ
แรงล่าง เป็น Guyferd มา
บู attack แปลว่ากระบือโจมตี
มาเลยกระบือนี่กระบือกระบือ
โอ้ยควิดควิด
นี่นะ
หนักไปหน่อยเจ็บคอ
ฮึบ
เออเออเออ
เฮ้ยน้อยกระบือ
โอ้ย bull attack กระบือโจมตีวิดยอ
เฮ้ย อืม เฮ้ย
แรงคนหรือจะสู้แรงกระบือ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
งัด อยู่ไหนอ๋อตรงนี้เหรอ
มา
หมอ
ยก
ไปไหนละ ไปไหนละ เฮ้ย
มาเลย
คอยิ่งบวมอยู่หันไม่ค่อยถนัด
โย้ยนี่นะ
ได้หัน อืม
นี่
โอ้
นี่ นี่
โอ้
นี่
โอ้ เรามันพวกหัวสูงเล็กปิดไม่ค่อยโดน
นี่ นี่
เอาเอาละโอ้โอ้เอา
นี่สับซับเขาหลุด
โอ้
สับซับ นี่ทิ้ง
อุ้ยอันกระบือไร้เขาแย่แล้ว
นี่นะนี่นะ
จะขวิดยังไงอะ
นี่นะ
อ๋อ
นี่นะเต็ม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 
โอ้จะกัดก็กัดไม่เป็นอ๋อ
นี่
อ๋อ
นี่
มึนมึนมึน
ฮึบ
อะไรครับ
เจอพลังเจ็ดดาวเหนือของฉัน อย่าอยู่เลย ลุกใต้สายฟ้าดาวเหนือ
อ๋อ
ด็อกเตอร์ฮะทำใจดีๆไว้อย่าเพิ่งตายนะ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
โย โอ้โห มันปลอดภัยแล้วโย
เจ็บนะด็อกเตอร์เจ็บจังเลย
โอ้ยดีใจ เราหาที่อยู่
กลับบ้านได้แล้ว
ไปไหนครับ
ลงพัก
เดี๋ยวครับขอเวลานอกเดี๋ยวครับ รักอาจารย์ของเราให้มากๆนะ ผมเป็นห่วงอาจารย์
ไปเถอะหัวตัวเองดีกว่านะไป
อาจารย์ไหนไม่เข้าใจนะ
อาจารย์หัวเหม่งเมื่อกี้นะคนนั้นแหละ
อ๋อ
เมื่อกี้นี้หมายความว่าไงนะ
อ๋อเปล่าครับ
นี่มีอะไรปิดบังหรือเปล่า
ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกคนเรามันต้องมองไปข้างหน้าอย่าท้อถอยแต่ว่าดาบเจ็ดดาวน่ะคงโดนแย่งไปได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะหมายความว่าเราแพ้นี่ครับจริงไหม
อืม
นะอยู่
ใช่ใช่ใช่สบายใจได้นะไม่ต้องห่วงนะ
ครับผม
ได้มาแล้ว ดาบเจ็ดดาว โอ้ ดีใจ